สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันช่วงค่ำๆนะคะ กับทางอัญญาบอนสี ตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือ คุณพ่อค้าของเรานะคะกำลังทำกังหันลมนะคะ ที่หลายๆ EP แล้วก็ในต้นคลิปนะคะ เป็นกังหันที่หมุนแล้วก็ติดอยู่ที่หน้าร้าน เนื่องจากว่ามีคุณลูกค้าที่เดินทางผ่านมาหรือที่เห็นนะคะ สนใจมาขอซื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่เลย เอนจิเนียร์ประจำอัญญาบอนสีของเรานะคะ เป็นสารพัดช่างเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ หมุนได้นะคะ สวยงามมากเลยที่อยู่ตรงหน้าร้านเรานะคะ ส่วนที่เห็นนี้คุณพ่อค้าเขาทำตามออเดอร์นะคะ ที่ทางลูกค้าสนใจแล้วก็ที่ได้ซื้อไปแล้วนะคะ มีออเดอร์เพิ่ม ก็เลยต้องหาเวลาทำกังหันลมให้กับลูกค้าของเรานะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอดีช่วงนี้สามารถพ่นสีตอนกลางคืนได้เนาะ ไม่ใช่หน้าฝนนะคะ นี่เลย กังหันลมของเรานะคะ ถ้าราคาที่อยู่หน้าร้านจะอยู่ที่ชุดละ 1,100 บาทนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ให้ทำการจัดส่งนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งชุดละ 100 บาทนะคะ เป็น 1,200 นะคะ นี่นะคะ เป็นการพ่นสีด่วนๆนะคะ เนื่องจากว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ กังหันลมที่ติดอยู่หน้าร้าน มีลูกค้ามาขอซื้อไปทั้งหมด 8 ตัว เราก็ต้องเร่งทำเพิ่มอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าร้านเรายังคงความสวยงามนะคะ แล้วก็โดดเด่น เรามีแผนที่จะทำกังหันลมติดเพิ่มอีกนะคะ ในโซนบริเวณต้นไม้ที่เราได้จัดพื้นที่วางจำหน่าย นี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นใบของกังหันลม กว่าจะลงตัวก็คำนวณค่อนข้างเยอะใช่ไหมคุณ
ใช่
เนาะ
โดยเฉพาะ ตัวนี้
เนาะ ใช่
หาซัพพลายเออร์ยากมากนะครับเหล็ก
ตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะทำยากที่สุดในบรรดาทุกชิ้นส่วนของกังหันลมเลยก็ว่าได้นะคะ
ที่เป็นรูปร่างประมาณนี้ต้องใช้เลเซอร์
เพราะว่าเราต้องทำการ เลเซอร์เหล็กเนาะ ถึงจะได้ไซส์แล้วก็ขนาดหรือว่าองศาตามที่ คุณพ่อค้าของเราต้องการ
เพราะถ้าน้ำหนักไม่ balance มันจะห้อยหนึ่งปีกลมไม่แรงมันก็จะไม่หมุนขึ้น มันจะส่งปีกที่หนักมีความหนัก ขึ้นไม่ได้ทุกปีกต้อง balance กัน ลมมานิดเดียวจะเริ่มหมุน ถ้ากังหันลมสตาร์ทไม่ได้คือเริ่มหมุนไม่ได้มันก็จะ ต้องรอลมแรงๆทำให้ มองมาแล้วกังหันมัน ไม่เคลื่อนไหวครับ ถ้าเราสามารถทำให้ balance ได้ลมมานิดเดียวมันก็จะหมุน อยู่ที่ตอนสตาร์ท่
ใช อันนี้ก็คือว่าต้อง balance ที่สุดเลยนะคะไม่งั้นกังหันก็จะหมุนได้ไม่ดี
นี้ทุกใบต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็เอามารวมกัน
เนี่ยค่ะ
เอาน้ำหนักเท่ากันมารวมกันใส่ สำหรับใครที่สนใจแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจอย่างเดียวนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ3ใบพัดแล้วก็จะมี รุ่น6ใบพัดยังรอ confirm แบบอีกทีนึงนะครับ confirm drawing รุ่น6 ใบพัด
อันนี้รุ่น3ใบพัดนะคะสำหรับแผ่นเพจ อย่างเดียวเนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
400 บาทรวมส่งครับ
400 บาทรวมส่งนะคะสำหรับเพจ
สำหรับใครที่ สามารถตัดแผ่น PVC เองได้นะครับ ตัดท่อเองได้หรือว่ามีใบพัดอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ใบกังหันอย่างอื่น
แล้ว
มาใส่นะครับ
ทางอัญญาบอนสีจะมีรุ่น6 ใบพัด
6 ใบพัด
ด้วยใช่ไหมคะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะสอบถามมาเนี่ยค่ะคือจริงๆแล้วพ่อค้าเนี่ยค่ะชื่อว่า คุณแฮมนะคะ จะเรียกติดปากว่าคุณพ่อค้า นะคะเป็นสารพัดช่างหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็น engineer ประจำสวนอัญญาบอนสีเลยนะคะ นี่นะคะ ใบของตัวกังหัน ค่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นแผ่นเพจนะคะ แล้วก็ ส่วนตรงนู้นนะคะ แวะพามาชมนะคะ สินค้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ของทางอัญญาบอนสี ตัวนี้เราก็มีจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ เรายังมีเพจมีเฟซ หรือว่าสามารถทักสอบถามมาที่เฟซส่วนตัวหรือที่เบอร์ 0876115169 ได้เช่นกันนะคะสำหรับ กังหันลมของอัญญาบอนสี แบบนี้เลย นะคะ สำหรับ EP นี้พามาชมงานเร่งๆนะคะ งานด่วนๆ ของทางอัญญาบอนสีในช่วงตอนค่ำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะคุณแฮมสวัสดีค่ะ
เป็นงานค้างนะครับ ลูกค้าเข้าตอนเย็น
ใช่ใช่
ก็เลยพ่นสีไม่ทัน
ใช่ใช่พอดีงานตรงนี้เป็นงานค้างนะคะ เพราะว่าพ่อค้าเขาพ่นสีอยู่ แล้วมีลูกค้าเข้าหน้าร้านตอนเย็นๆนะคะ สี่เจ้าเนาะ ก็เลยต้องมาทำต่อให้เสร็จ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้อง กล่าวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่เดี๋ยวพาชมงานของอัญญาบอนสีอีกเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อย่า